สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการวางแผนธุรกิจของร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ โดยตั้งชื่อร้านว่า Super Zero ค่ะ
ร้าน Super Zero จัดในรูปแบบร้านที่หรูหรา แบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันครับ โซนแรกจะอยู่ในห้องแอร์ ซึ่งเหมาะกับการทำงานไปด้วยทานอาหารไปด้วย และโซนที่สองครับอยู่ด้านนอก บริเวณรอบร้านเราจะจัดให้มีต้นไม้วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เหมาะสำหรับการนั่งชมวิว และทำงานทานอาหารของทางร้านไปด้วยครับ
ภาพรวมของธุรกิจนะคะ ร้าน Super Zero เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ประกอบไปด้วยอาหารคลีนและอาหารคีโต พร้อมทั้งเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแห่งแรกในจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งร้านของเรานะคะ จะเลือกใช้ผักออร์แกนิกจากฟาร์มเพื่อความสดใหม่นะคะ และใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง ในการรังสรรค์เมนูต่างๆ ให้กับลูกค้านะคะ และเรานะคะจะดำเนินธุรกิจอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับลูกค้า แล้วก็จะใส่ใจความต้องการของลูกค้า เพื่อความยั่งยืนของกิจการของเราค่ะ Pain point ทางธุรกิจนะคะ อาหารคลีนและอาหารคีโตหาทานได้ยากกว่าอาหารทั่วไป และมีราคาที่แพงกว่า ณ ปัจจุบันในนครปฐมนะคะ ยังไม่มีร้านคาเฟ่อาหารคลีนและอาหารคีโตนะคะ ซึ่ง Super Zero ของเรานะคะ จะเป็นร้านแรกที่เป็นคาเฟ่อาหารคลีนและอาหารคีโตในนครปฐมค่ะ โอกาสทางธุรกิจนะคะ ในประเทศไทยนั้น อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท หากพิจารณาย้อนหลัง ห้า ปีนะคะ จะมีอัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยปีละ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการขยายตัวที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับตลาดอาหารโดยรวมของประเทศนะคะ ซึ่งเติบโตแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งนี้อาหารที่นิยมเป็นแบบ functional นะคะ ซึ่งเป็นการเติมสารอาหารที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ หรือช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆนะคะ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์บำรุงสมอง ผลิตภัณฑ์กลุ่มวิตามินซีต่างๆ รวมทั้งผลิตภัณฑ์กลุ่ม Beauty Drink ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ครองตลาดในสัดส่วน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด ส่วนกลุ่มที่มียอดขายรองลงมานะคะ ได้แก่กลุ่มอาหารที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ
การเปรียบเทียบคู่แข่งขันในธุรกิจเดียวกัน ด้านผลิตภัณฑ์ ร้านซูเปอร์ซีโร่คาเฟ่ หนึ่ง ทางร้านใช้ผักออร์แกนิกจากฟาร์มสดใหม่ที่มีคุณภาพ สอง มีเมนูให้เลือกหลากหลาย สาม สามารถให้ลูกค้าออกแบบเมนูและเลือกวัตถุดิบเองได้ สี่ เลือกใช้แพคเกจจิ้งที่สามารถย่อยสลายได้ ร้านบาโคนี่คาเฟ่ หนึ่ง ทางร้านใช้ผักออร์แกนิก ไม่ที่ไม่ทราบที่มานะคะ สอง วัตถุดิบมีคุณภาพ สาม มีเมนูไม่หลากหลาย สี่ ลูกค้าไม่สามารถออกแบบเมนูเองได้ แกนดี้คีโตเมนูกางเกงหลวม หนึ่ง ทางร้านใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพสูง สอง มีเมนูให้เลือกหลากหลาย สาม ลูกค้าสามารถเลือกวัตถุดิบเองได้ ร้านซูเปอร์ซีโร่คาเฟ่นะคะ ด้านส่งเสริมการขายก็จะมีการจัดโปรโมชั่นรายเดือน สอง สามารถนั่งทำงานภายในร้านได้ค่ะ ร้านบาโคนี่คาเฟ่นะคะ ด้านส่งเสริมการขายก็จะมีการบริการห้องฟิตเนสค่ะ และร้านแคนดี้คีโตนะคะ เมนูกางเกงหลวมนะคะ ด้านการส่งเสริมการขายนะคะ ก็จะมี หนึ่ง อาหารคลีนส่งฟรีทั่วประเทศ ขนส่งโดยรถห้องเย็นค่ะ สอง การจัดโปรโมชั่นเมนูตามเทศกาลค่ะ
ต่อมานะคะเป็น Business Canvas Model ค่ะ เริ่มกันที่กลุ่มลูกค้านะคะ หนึ่ง ค่ะ ผู้บริโภคที่ชอบทานอาหารคลีนและอาหารคีโตเป็นพิเศษค่ะ สอง นะคะ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและรักษาสุขภาพค่ะ สาม ค่ะ ผู้ที่อาศัยอยู่โซนตัวเมืองนครปฐม และ สี่ นะคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคุณค่าของสินค้าและบริการค่ะ หนึ่ง นะคะ อาหารของเรานะคะ อร่อยค่ะ และราคาย่อมเยาเอื้อมถึงได้ค่ะ สอง ค่ะ วัตถุดิบของเราสดใหม่ทุกวันและมีคุณภาพค่ะ สาม นะคะ ร่างกายสุขภาพดีขึ้น และต้านทานต่อโรคค่ะ และ สี่ นะคะ สามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ หนึ่ง ต้อนรับลูกค้าอย่างเต็มใจ สอง เก็บสะสมและอัปเดตข้อมูล เพื่อเป็นลูกค้าประจำของทางร้านค่ะ สาม นะคะ อัปเดตสถานะของร้านอยู่ตลอดเวลา และ สี่ นะคะ จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าสม่ำเสมอค่ะ
สี่ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางค่ะ ช่องทางที่ หนึ่ง คือเพจ Facebook ค่ะ สอง เว็บไซต์หรือว่าเพจรีวิวค่ะ สาม Delivery ค่ะ Delivery เนี่ยค่ะ ก็จะเช่น ไลน์ แมน Food Panda แล้วก็ GrabFood ค่ะ สี่ หน้าร้านนครปฐมค่ะ รายได้หลักนะคะ รายได้หลักของทางร้านค่ะ ก็จะมาจากอาหารคลีน อาหารคีโต เครื่องดื่มภายในร้าน แล้วก็คอร์สสมาชิกควบคุมน้ำหนักค่ะ หก นะคะ พันธมิตร พันธมิตรของร้านเรานะคะ ก็จะมี หนึ่ง ร้านขายวัตถุดิบอาหารคลีน อาหารคีโต และเครื่องดื่มค่ะ สอง ฟาร์มผักออร์แกนิกค่ะ สาม ช่างตกแต่งแล้วก็ช่างซ่อมบำรุงค่ะ สี่ ขนส่ง Delivery ค่ะ เจ็ด นะคะ กิจกรรมหลัก กิจกรรมหลักของทางร้านก็จะมี หนึ่ง บริการอาหารและเครื่องดื่ม สอง บริการพื้นที่ทำงานภายในร้านสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ สาม บริการจัดส่ง Delivery สี่ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ห้า บริการคอร์สควบคุมน้ำหนักค่ะ แปด ทรัพยากรหลักนะคะ ทรัพยากรหลักของทางร้านก็จะมี หนึ่ง พนักงานดูแลด้านอาหารและเครื่องดื่ม สอง วัตถุดิบที่มีคุณภาพ สาม ผักออร์แกนิก สี่ พนักงานดูแลต้อนรับลูกค้าค่ะ เก้า นะคะ โครงสร้างต้นทุน โครงสร้างต้นทุนหลักๆของทางร้านก็จะมีพนักงานดูแลด้านอาหารและเครื่องดื่ม พนักงานดูแลลูกค้า แล้วก็เป็นวัตถุดิบค่ะ
เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Business Canvas Model โมเดลธุรกิจกับธุรกิจ Super Zero ธุรกิจอาหารคลีน อาหารคีโต ในสไตล์รูปแบบของร้านคาเฟ่ที่ทุกคนต้องมา